2 มีนาคม 2565 แจกเงิน 5,000 บาทรอบใหม่โอนเข้าบัญชีเลย เรื่องจริงไหม เนี่ยท่านมาสอบถามนะผมว่าตอนนี้เนี่ยมีการแจกเงินนะครับ กระแสข่าวมากมายเลยบอกว่า 2 มีนาคม 65 จะมีการโอนเงินนะเข้าบัญชีธนาคารนะครับ 5,000 บาท เป็นการแจกเงินรอบใหม่ จริงหรือเปล่า ผมต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะครับ คือวันที่ 2 มีนาคม 65 เนี่ยมีการแจกเงิน 5,000 จริงนะครับ แต่ มันไม่ใช่รอบใหม่นะครับ มันเป็นรอบ เก่าหรือว่ารอบคนที่ยังคงไม่ได้รับเงินของอะไรครับ ก็เป็นของคนที่อยู่ในประกันสังคมม 33 3940 นะครับ คนที่ทำงานกลางคืน รายละเอียดเป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณนะครับข้อมูลจากแฟนเพจเราชนะด้วยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเยียวยารอบใหม่รับเงิน 5,000 นะครับ เริ่มจ่ายเงิน 2 มีนา 65 สามารถเช็คสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้คุณสามารถไปเช็คสิทธิ์ได้นะครับ ที่ในเว็บไซต์ของทางประกันสังคม ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเช็คอย่างไรนะครับ ก็ตรวจสอบสิทธิ์เหมือนเดิมเลยนะ ถ้าอยากจะรู้วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ก็เดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะใส่ทิ้งไว้ให้นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็จะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะบอกว่าได้รับสิทธิ์วันไหนนะครับ โอนเงินวันที่ เท่าไหร่นะครับเขาจะบอกเลยโอนเงินวันที่ 2 มีนาคม 65 ถ้าคุณขึ้นแบบนี้ครับว่า 2 มีนาคม 65 จะได้รับเกิดจะมีการโอนเงินให้คุณ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ ข้อมูลวันที่ 24 กุมภาพันธ์แบบนี้ แสดงว่าคุณได้เงินแน่นอนนะครับ เงินเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์ไว้กับบัตรประชาชนนะครับ คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้ที่บัญชีไหน เงินจะทำการโอนให้คุณเข้าสู่บัญชีนั้นนะครับ ดังนั้น ตรงนี้ให้คุณเช็คดูครับว่าคุณเงินเข้าแล้วหรือยังนะครับสำหรับการโอนเงินวันที่ 2 มีนาคม 65 นะก็สำหรับกลุ่มที่คนทำงานกลางคืนนะครับจะได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นม 33 3940 กลุ่มคนที่อยู่ใน 29 จังหวัดที่ยังคงไม่ได้รับเงิน ก็มีโอกาสจะได้ในวันนี้ วันที่ 2 มีนาคม 65 เช่นเดียวกันครับ ก็ลองดูครับว่าจะมีตัวคุณหรือเปล่านะฮะคุณจะได้เงินตรงส่วนนี้ไหมนะฮะ โอเคอันนี้ก็คือเรื่องสำคัญครับที่นำมาฝากกันสำหรับในคลิปนี้หลายท่านกำลังติดตามกันอยู่ว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงินนะครับ ก็ลองดูครับตรวจสอบดูตามหลังวิดีโอนี้นะครับผมจะใส่วิธีการตรวจสอบสิทธิ์เอาไว้ให้นะครับ คุณก็ไปทำตามในคลิปนั้นเลย แล้วคุณก็จะได้เงินอย่างแน่นอนครับ นี่คือข้อมูลครับล่าสุดครับที่ต้องรีบนำมาฝากทุกท่านกันก่อนเลย เพื่อไม่ให้ทุกท่านได้พลาดโอกาสนะที่จะได้รับเงินนะครับ นี่คือข้อมูลครับของวันที่ ก็ล่าสุดก็คือวันนี้ที่ผมได้ทำคลิปไปให้คุณนะครับก็ 2 มีนาคม 65 ครับแจกเงินเป็น 5,000 บาท แต่ไม่ใช่รอบใหม่รอบเก่านะครับโอนเข้าบัญชีจริงๆนะฮะผ่านบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับเป็นเรื่องจริง แต่ว่าจริงไม่หมดนะครับก็คือเป็น 5,000 จริง แต่ว่าไม่ได้เป็น 5,000 รอบใหม่เป็น 5,000 รอบเก่านะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับถ้าเกิดมีคำถามใดๆครับพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้หรือกดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาคุยกันได้ครับผมก็จะทยอยตอบแล้วพอดีเนี่ยช่วงนี้ผมก็ทำหลายๆเรื่องนะครับกำลังจะเตรียมตัวที่จะทำเนื้อหาใหม่ๆ เพื่อจะหาช่วยให้คุณได้เงินมากขึ้น อย่างแน่นอนนะครับก็รอติดตามเนื้อหาใหม่ๆนะครับสวัสดีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม